สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่จะมา ทำนะคะ ข้าวหลามประยุกต์ค่ะ ก็คือเนื่องจากว่าข้าวเหนียวนะคะนี่ อันนี้แม่ได้แบ่งทานไปนะคะ กินกับ ทำข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็นี้เป็นน้ำกะทินะคะ แล้วก็มี ตัวของแปะก๊วยนะคะ ลูกแปะก๊วย ซึ่งเด็กๆนะคะ ที่แม่เลือกทำ แปะก๊วยนะคะ เด็กๆทานนะคะ ซึ่งหน้าสังขยานะคะ เด็กๆจะไม่ทานนะ วันนี้นะคะแม่ก็จะมี เป็นถ้วย นี่ฟอยล์นะคะ ที่เอาไว้ทำพวกขนมบราวนี่ต่างๆนะคะ เดี๋ยว วันนี้เราก็จะใช้ฟอยล์นะคะในการปิดหน้านะคะ เพราะว่า ถ้าทำเสร็จแล้วเราก็จะใช้พลาสติกปิดหน้าเขานะคะ ปิดหน้าขนมนะ เดี๋ยวตอนที่เราเอาเข้าอบนะคะ เราก็จะใช้แผ่นฟอยล์นะคะ ในการปิดหน้าขนมนะคะ เดี๋ยวเราเอาแผ่นฟอยล์ออกมาก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่กะ กะเพื่อที่จะตัด ให้พอดีนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่า จริงๆอะอยากได้กล้วยมากเลยนะคะ ใส่กล้วยลงไปเนาะ แต่ข้าวหลามไส้กล้วยมันจะมีไหม มันมีแต่ข้าวต้มมัดเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยว ต้องด้านนี้ด้านเดียวเลย ตัดเหลือนะคะ นี่ตัดให้พอดี เดี๋ยวจะทำ นะคะ เอา นะคะ เดี๋ยวทำสักสามอันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตามด้วยนะคะ ข้าวเหนียวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเอา ช้อนกะทิก็ได้ นี่นะคะ เดี๋ยวแม่ก็จะทำนะคะ ตัวของ ข้าวเหนียว ใบเตยนะคะ นี่ใส่ลงไป อันนี้เป็นข้าวเหนียวมูนนะคะ เป็นข้าวเหนียวมูน อันเนี้ยแม่ก็จะเรียกว่า ทำข้าวหลามนะคะ ประยุกต์นะคะ นี่ เดี๋ยว กดให้แน่นนะคะ มันเหมือนข้าวหลามอ่ะ มันต้องเหนียวเหนียวติดติดนะคะ นี่ กดลงไปให้แน่นนะคะ เพื่อที่เดี๋ยวเราจะเอาเข้าไปอบนะคะ แล้วก็ฟอยล์ที่แม่ตัดนะคะ เราก็จะเอาไว้ปิดด้านหน้า เพื่อที่ตอนที่เราอบขนม หน้าขนมเขาจะไม่แข็งนะคะ นี่ได้แบบนี้นะคะ ใส่ลูกแปะก๊วยนะคะ กดลงไป ใส่สัก นี่ ใส่สักสี่ลูก ได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวก็ตามด้วย น้ำกะทินะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าแม่ข้าวเหนียวมูนแล้วนะคะ มีกะทิแล้วล่ะ นี่ใส่พอแบบแค่นี้นะคะ นี่เลย เดี๋ยวเราก็จะเอาฟอยล์ที่เราตัดไว้นะคะ ห่อเลยค่ะ เห็นเนาะเพื่อนๆเห็นนะ นี่เดี๋ยวเราก็จะใช้ฟอยล์ที่เราตัดไว้นะคะ นี่ เพื่อที่จะเอาเข้าอบนะคะ นี่หน้าขนมเขาก็จะไม่ไหม้นะคะ แบบนี้เสร็จไปแล้วนะคะ หนึ่งชิ้น เดี๋ยวก็จะเอาข้าวเหนียวสีขาวนะคะ ช้อน เดี๋ยวนะคะ มันเป็นสีเขียวนะ นี่ ข้าวเหนียวสีขาว ใส่ลงไป กดกดกดค่ะเพื่อนๆ กด กดเลยนะคะ นี่ ใส่ลงไป นะคะ กดลงไปให้แน่นนะคะ นี่แน่นแล้ว เดี๋ยวเราก็จะตามด้วย อ่า แปะก๊วย ใส่เหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ ใส่ลงไป ใส่ลงไปนะคะ ตามด้วยกะทินะคะ นี่กะทิใส่พอท่วมนะคะ นี่เลย แล้วก็แผ่นฟอยล์ค่ะ ปิดเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่ก็จะทำต่อนะคะ จนข้าวหมดตรงนี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะพาไปอบนะคะ เดี๋ยวแม่ทำต่อก่อนนะคะ นี่นะคะ เราก็จะมีสาวสวยมาช่วยนะคะ ตอนนี้ข้าวสีเขียวหมดแล้วนะคะ ไปใส่แปะก๊วยค่ะ ลูกใส่ตามหม่ามีนะ ใส่แบบนี้นะคะ น้องใส่สีขาว white color อ่าใส่โฟมแบบนี้ กดลงไปนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะมีสองสีนะคะ เนื่องจากสีเขียวหมดนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการทำครั้งแรกของแม่นะ ข้าวหลามประยุกต์นะคะ นี่ แปะก๊วยสี่ลูกนะคะ อ๋อแม่ขอบอกนะคะว่าแปะก๊วยนะคะ แม่ได้ผ่าไส้เกสรเขาออกแล้วนะคะ นี่ หัวดำๆอ่ะรู้ได้เลยว่าเขามีเกสรซึ่งเกสรของเขาจะมีรสชาติขมนะคะเพื่อนๆ แม่ก็จะทำการผ่านะคะ เขาออกนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวให้ น้องนะคะช่วยทำ เดี๋ยวเหลือสีเขียวนะคะน้อง อ่าเก่งที่สุดค่ะ เดี๋ยวระหว่างนี้นะคะ แม่ก็จะ เดี๋ยวขอกดก่อน ใส่กะทินะคะ แล้วก็ทำการห่อ กะทิ โปะข้างหน้านะคะ นี่ เสร็จแล้วก็จะ ทำการห่อนะคะ น้องก็จะห่อด้วย เดี๋ยวเวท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  เดี๋ยวนะคะ ก่อนที่น้องจะห่อ น้องต้องใส่กะทิก่อน เดี๋ยวแม่ใส่อันนี้ให้ก่อน จะห่ออย่างเดียวเลยนะคะ นี่ ใส่ตัวอร่อยอร่อยก่อนนะคะ อ่า นี่ค่ะ ห่อเลย นี่นะคะ ทำการใส่กะทินะคะ กดตรงนี้ลูก กดตรงนี้ค่ะ กดตรงนี้ อ่า ไม่ให้มันออก อ่า กดตรงนี้นะคะ เด็กทำก็จะไม่ค่อยสวยนะคะ <laughs> นี่ กดไปนะคะ วางทับ บอกไว้ทำเองด้วย เอาอีกลูก เอาอีก ยกมา นี่นะคะ ใส่ให้ นี่ อีกนิดนึง ใส่ให้เขา ฉ่ำๆอยู่ข้างบนนะคะ อ่ะ กดเลยค่ะลูก กดตรงริมริม กดตรงนี้ กดตรงนี้ อ่า ยา โอเค เดี๋ยวตัดฟอยล์เพิ่มนะคะ นี่ คนเก่งเก่งแล้วนะคะนี่ อ่า นี่ล้นตรงนี้แล้ว ปัดปัดหน่อย no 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 อ่า yeah นี่ อ่ากด อืมกด อีกสองชิ้น ข้าวก็ยังมีอยู่นะคะข้าวยังเหลือนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปอบกันวางไว้นะคะ ใส่ดีๆใส่สวยๆ นี่นะคะใส่สวยๆค่ะ ตักเยอะๆลูกใส่ไปสองที ใส่อีก อ่าใส่อีกค่ะ โอเค นี่นะคะ
ให้คุณ
โอเค ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวมันก็หล่นลงไปใต้ข้าวนี่อ่ะปิด กดตรงไหนก่อน กดตรงไหนก่อน อ่า จับไปก่อน ช่วยน้องนะคะ นี่นะคะอ่ะ นี่นะคะ มีอยู่ไหมลูกโอเคแปะก๊วยยังมีอยู่นะคะเดี๋ยวแม่ก็เหลือถาดอีกอันนึงนะเดี๋ยวเราจะทำให้หมดข้าวเหนียวก็ยังมีนะคะ น้องชอบทานไหมคะ น้องก็บอกน้องชอบทาน เด็กๆชอบทานข้าวหลามนะคะ อาหารไทยชอบมาก เวทเวท นี่นะคะ ทำง่ายๆเลยนี่ค่ะอ่ะใส่ ฟังจงเตออีอีลี่ อย่างลี่อย่างลี่ อ่าตุ้ยอย่างลี่อย่างลี่ อ่าเดี๋ยวแม่ตัดฟอยล์นะคะ อีกชิ้นหนึ่ง No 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 put here อ่ะมันมีฟัง นี่นะคะ ใส่อีก ใส่เยอะก็บ่นนะคะ ตัวเล็ก no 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 นะ this first yeah อ่าจงเตอร์ ด้านนี้ยังปิดไม่มิดอ่ากดลง กดตรงนี้ อืม yes นี่นะคะ วันนี้เราก็ทำได้ทั้งหมด สิบ ชิ้นนะคะ เดี๋ยววางไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่ขอตัดตรงนี้ออกหน่อยนึงนะ เพราะว่ามันยาวนะคะ มันยาวเกินไป โอ้ยโดนกล้อง นี่นะคะ วันนี้เราทำได้ สิบ ชิ้นนะคะสำหรับข้าวหลามประยุกต์นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปเข้าเตาอบนะคะ เดี๋ยวแม่ไปเอาถาดมาใส่นะคะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะ นี่นะคะ
妹妹的手没有痛。
น้องก็จะช่วยนะคะทำการเรียงใส่ถาด
我
โอเค ตอนนี้แม่ก็ทำการวอร์มนะคะ ตัว ตัวโอเว่นแล้วนะคะ ห่างๆหน่อยยกได้ไหม ยกได้ไหมคะ นี่นะคะ แม่ก็ได้ทำการวอร์มนะคะ ตัวโอเว่นนะคะ อยู่ที่ อุ้ยเดี๋ยว อ่า น้ำมันหกลูก อ่า ไฟนะคะ อยู่ที่ สองร้อย องศาเซลเซียสนะคะ เปิดไฟบนล่างนะคะ นี่ เมื่อสักครู่แม่วอร์มไว้ ห้า นาทีนะ นี่เดี๋ยวเราเอาลงไปนะคะ อืม นี่ ปิดฝาเลยค่ะลูก อุ้ย slowly นี่นะคะ เราก็ทำการอบนะคะ ไฟนะคะ สองร้อย องศาเซลเซียสนะคะ ไฟบนล่าง นี่ค่ะ อุ้ยอย่าโดนแม่สิคะลูก Don't play นี่นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ตอนที่เสร็จแล้วนะคะ ใช้เวลาในการอบนะคะ ยี่สิบนาทีค่ะ
拜拜。
นี่นะคะ ข้าวในเมื่อมันเหลือนะคะ แม่มีมะม่วงด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอามาหม่ำกันค่ะ นี่ข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ นี่นะคะ วันนี้นะคะ แม่ก็ไม่ได้ทำน้ำกะทิแบบข้นนะคะ เพราะว่าเนื่องจากเด็กๆนะคะ ราดไม่ค่อยทานนะคะ นี่ มะม่วงนะคะ แม่ได้ทำการผ่าแบบนี้นะคะ เป็นเสี้ยวมาแล้ว อุ๊ย มันเสีย <laughs> เดี๋ยวแม่ไปเปลี่ยนลูกใหม่ก่อนค่ะ นี่ค่ะ ลูกใหม่นะคะ มาละ ลูกใหม่เขาก็ช้ำตรงหัวนิดนึง เดี๋ยวแม่เฉือนออกก่อนนะคะ เดี๋ยวกรีดนะคะ นี่ ระหว่างที่เรารอตัวของข้าวหลามประยุกต์นะคะ นี่มะม่วงนะคะ ผ่าแบบนี้เลยค่ะ วางเลยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ ได้ข้าวเหนียวมะม่วงแล้วค่ะ เดี๋ยวน้ำกะทิตัวเนี้ยก็สามารถราดได้นะเพื่อนๆ นี่ราดไปนิดนึงนะคะ เพื่อความเงางามนะ จริงๆต้องทำน้ำกะทิข้นนะคะ กว่านี้นะ เนื่องจากบ้านนี้ไม่ค่อยชอบนะคะ นี่ ข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะทานกับเด็กๆนะคะ ระหว่างที่รอข้าวหลามประยุกต์นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ นี่นะคะ เมื่อสักครู่แม่ได้เปิดดูอันนึงแล้วล่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเอาออกนะคะ ว้าวว้าวว้าวโอ้ยหนักอะ หนักมาก เดี๋ยวกัน แม่ถือมือเดียว เดี๋ยวขอวางกล้องก่อนนะคะ มันหนักมากเลย นี่นะคะ ข้าวหลามประยุกต์ของแม่ค่ะ นี่ แกะออกมาแล้วนะคะ อุ้ย แปะกล้วยหล่นค่ะ ไม่ต้องไปถึงหนองมนเลยนะคะ เพื่อนๆ ทำกินเองได้ค่ะ เพียงแต่ว่าเขาจะไม่เหนียวเป็นก้อนเหมือนข้าวหลามนะคะ เนื่องจากว่าแม่ได้ใช้ข้าวเหนียวมูนนะ ที่เราไม่ได้มูนเรียบร้อยแล้วมาทำนะคะ เขาจะไม่ไม่เหนียวนะ จะไม่จับตัวกันเป็นก้อนเหมือนข้าวหลาม นี่นะคะ แต่เนื้อสัมผัสนะคะ กลิ่น โอเคใช้ได้ มีความแบบเราเอาไปอบนะคะ มันก็จะแบบแตกต่างนิดนึงนะคะ อร่อยค่ะเพื่อนๆ มีคำที่สอง <laughs> คำที่สองแล้วนะคะ ยังไงนะคะเพื่อนๆที่อยู่อพาร์ตเมนต์อยู่ต่างแดนนะคะ อยากจะหาอะไรทำนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะที่บ้านทานนะคะ ให้คุณแฟนคุณลูกทานนะคะ ก็นำไปทำได้เลยนะคะเพื่อนๆ ในเมื่อว่าช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นหน้าร้อนก็จะมีข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ ที่แบบว่า มีขายตามท้องตลาดทั่วไปนะคะ แล้วก็หาได้ง่ายนะคะ เพื่อน เพื่อนๆนะคะ ก็ทานไม่หมดเนาะเราก็เอามาดัดแปลงนะคะ ทำแบบนี้ได้นะคะ เพื่อนๆ ข้าวก็จะเหนียวนุ่มนะคะ นี่ ไม่ต้องเสียของนะคะ แล้วก็เก็บไว้ได้ด้วยนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ยังไงแม่ขอตัวไปทานก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้แม่ด้วยค่ะ บ๊ายบาย